สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลที่นี่ประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่กำลังเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไป และในตอนนี้ก็ใกล้แล้วที่จะถึงเวลาที่เขากำลังจะเปิดตัวกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขา เขาคนนั้นก็คือในรายของทางคอสตาสซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวตกอันดับตัวเลือกภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนับตั้งแต่ที่ทีมของเรามีการไปคว้าตัวทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีมาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธในช่วงต้นซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ การย้ายเข้ามาดังกล่าวของทางเคอร์เคสก็ทำให้เขาได้กลายมาเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายสำหรับทีมของทางสล็อตแล้วก็เป็นการดันเอาตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเราให้กลายมาเป็นเพียงตัวสำรอง ส่วนตัวของทางซิมิคานนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะมันทำให้เขาหลุดจากทีมไปเลยแบบชัดเจน โดยในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 2 เกมที่ผ่านมา นับตั้งแต่มีการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา เราก็ไม่ได้เห็นชื่อของตัวซิมิคาสทั้งใน 11 ผู้เล่นตัวจริง หรือแม้กระทั่งตัวสำรองด้วย จนกระทั่งท้ายที่สุดแม้ว่าตัวของทางนักเตะจะเคยออกมาประกาศเอาไว้ตอนช่วงต้นซัมเมอร์นี้ว่าเขาต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไป แต่เมื่อสถานการณ์มันบีบคั้นออกมาเช่นนั้น และมองเห็นอนาคตอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า ต่อให้อยู่กับทีมต่อไปก็จะไม่ได้ลงสนาม จึงทำให้ตัวของเขาตัดสินใจที่จะย้ายทีมออกไปในท้ายที่สุด ก่อนจะเป็นทางหมาป่าเหลืองแดง RS โลมาที่ยื่นมือเข้ามาหยิบยื่นโอกาสในการขอยืมตัวเขาไปใช้งานด้วยสัญญาจนกระทั่งถึงช่วงจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด และในตอนนี้เขาเองก็มีการปล่อยคลิปวิดีโอของตัวซิมิคัสที่เดินทางไปถึงที่กรุงโรมของประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจน คอสตาสซิมิคัสได้เดินทางมาถึงโรมาแล้ว เพื่อจะเซ็นสัญญากลายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของทาง RS โรมาโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ดีลนี้จบลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลสำหรับการยืมตัวไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนในปี 2026 แล้วทันทีที่ตัวของทางซิมิคาสมีการ landing ไปถึงสนามบินของประเทศอิตาลี เจ้าตัวก็มีการให้สัมภาษณ์สั้นๆ กับนักข่าวแต่ได้ใจความเลยว่า ผมมีความสุขอย่างมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะ และผมจะขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี เอาไว้เราได้เจอกันนะ เร็วๆนี้ฟอร์ซ่าโรมาซิมิคาสกล่าว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้กับโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในค่ำคืนวันนี้ เมื่อทางลิเวอร์พูลของเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลรองแชมป์เก่าจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และการโคจรมาพบกันของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเหมาะเจาะเสียเหลือเกินเพราะก่อนเกมการลงสนามในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ตอนแรกมันมีอยู่ 3 สโมสรที่รักษาสถิติชนะรวดมา 100%เต็มในการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ ได้แก่ทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็ทีมของเรา แต่เมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าทีมของทางโทมัสแฟรงค์แม้ว่าจะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆ แต่ก็ถูกทีเด็ดของทางบอร์นมัธบุกไปคว้าชัยชนะได้คารัง 1-0 ทำให้เสียสถิติชนะรวดไปแล้วเรียบร้อย นั่นหมายความว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้มันจะเหลือเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น หรือบางทีอาจจะไม่เหลือเลยกับทีมที่สามารถครองสถิติชนะรวดในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกได้ เพราะทางลิเวอร์พูลของเราต้องมาวัดกันโดยตรงกับทางอาร์เซนอลนั่นเอง ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางอาร์เตต้ามีการออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดนี้ว่า พวกเขาอาจจะขาดผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ไปมากถึง 6 คนในการบุกมาเยือนทางลิเวอร์พูลของเรา แต่เราก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังคำพูดของทางอาร์เตต้าเอาไว้ให้ดีๆ เพราะตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าคนนั้นลงเล่นไม่ได้ คนนี้ลงสนามไม่ได้ สุดท้ายเวลาถึงเกมการแข่งขันจริงก็มีหลายๆ ครั้งไอ้พวกคนที่เขาบอกว่าเล่นไม่ได้นั่นแหละแม่งลงไปวิ่งอยู่ในสนามปลอเลย ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางอาร์เตต้ามีการออกมาประกาศความมั่นใจเลยว่าเขาเองเชื่อมั่นว่าในตอนนี้ทีมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายน่าจะบุกมาคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลได้ด้วยซ้ำไป ใช่เลยเรารู้สึกว่าเรามีทีมที่แข็งแกร่งขึ้นนะ อาร์เตต้ากล่าวก่อนที่ทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะหยิบฉวยมารายงานข่าวต่อ เราเติบโตมากขึ้นนะ เราผ่านช่วงเวลาหลาย ๆ อย่างมาร่วมกัน เรามีประสบการณ์มากขึ้น และนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมแบบที่คุณต้องการ มันทำให้ผมมีความมั่นใจว่าเราจะสามารถบุกไปเยือนที่สนามแอนฟิลด์และคว้าผลการแข่งขันที่เราต้องการกลับออกมาได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ หลังจากเราฟังบทสัมภาษณ์ของทางมิเกลอาร์เตต้าสำหรับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่รอเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างดีกว่า หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียกได้ว่าหลายอย่างกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆหลายท่านอยากจะเห็นเขาตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราโดยเร็วที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษที่เราพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเองก็ยังมีการดึงเชงอยู่ เมื่อคืนนี้ก็มีการยื่นข้อเสนอกันไปไปกลับกลับอยู่หลายครั้ง ไล่เลียงมาตั้งแต่การที่ทางพาเลซเองเริ่มก่อน จากการที่พวกเขามีการเสนอขายตัวของทางเกฮีมาให้กับทีมของเราที่ 30 ล้านปอนด์เพียงแต่มีการขอว่าจะต้องได้ยืมตัวของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของเราเป็นการแลกเปลี่ยน แต่ทางลิเวอร์พูลก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอนี้กลับไป จากนั้นเราก็มีการยื่นข้อเสนอกลับไปบ้างที่ตัวเลข 35 ล้านปอนด์แต่ไม่มีการแนบเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมเพียงแต่มีการใส่เงื่อนไขว่าถ้ามีการขายเกฮีต่อไปในอนาคตเราจะแบ่งส่วนแบ่งค่าตัวให้พวกเขาที่ 10%ซึ่งทางพาเลซเองก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปเหมือนกัน แต่มีการบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลยอมเพิ่มเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมให้กับพวกเขาอีกแค่ 5 ล้านปอนด์ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ณปัจจุบันเลยว่า ในตอนนี้ดูเหมือนดีลนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริง เพียงแต่เราต้องรอให้ทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซมีการเปิดตัวนักเตะรายใหม่เข้ามาแทนที่ของตัวเกฮี ซึ่งเขาคนนั้นก็คือในรายของทางชาดีคองโว ที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าตัวมาจากทางตูลูสได้แล้ว เหลือก็เพียงแค่ให้พวกเขาจัดการกระบวนการต่างๆ ในด้านเอกสารให้เรียบร้อยเท่านั้น อย่างที่มีการรายงานข่าวออกไปแล้วว่าดีลของทางมาร์คเกฮีในตอนนี้มีความคืบหน้าไปไกลมากแล้วนะเดฟโอซีคอปโพสต์เอาไว้ในหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของพวกเขา ประเด็นหลักก็เหลืออยู่แค่เพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นลิเวอร์พูลได้วางรากฐานของการเจรจามาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม ขณะที่ทางคริสตัลพาเลซเองก็ใกล้ที่จะได้ตัวตายตัวแทนแล้ว เมื่อถึงตอนที่พวกเขามีการเซ็นสัญญากับนักเตะคนนั้นเสร็จสิ้น มาร์คเกฮีก็จะได้ย้ายไปอยู่กับทีมลิเวอร์พูลในทันที ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวโอกาสการได้ตัวทางมาร์คเกฮีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราในอนาคตอันใกล้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง เมื่อทางเดฟโอซีคอปอีกเช่นเดียวกันจะมีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมอีกด้วยว่า อันที่จริงแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้การคว้าตัวนักเตะก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และหนึ่งในอุปสรรคสำคัญก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคู่แข่ง ที่มีความพยายามจะแย่งลายเซ็นของทางเกฮีไปครอบครองด้วย หนึ่งในนั้นก็คือทางสิงโตหน้าเงินครามเชลซี ที่ซึ่งพวกเขาเองก็เคยมีประเด็นกับทีมของเรามาแล้วในอดีตที่ผ่านมา และเคยประสบความสำเร็จในการปาดหน้าดีลสำคัญสำคัญของทีมเราไปแล้วหลายดีลย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรายังกุมบังเหียนอยู่กับทางสโมสรด้วยซ้ำไป อาทิเช่นดีลที่เรายังคงจดจำได้ไม่ลืมเลือน ก็คงจะหนีไม่พ้นดีลของทางมอยเซสไกเซโดที่ณตอนนั้นเขายังค้าแข้งอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและลิเวอร์พูลของเราก็สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงที่ณเวลาดังกล่าวนั้น ก็เป็นค่าตัวสถิติแพงที่สุดของเกาะอังกฤษถึง 110 ล้านปอนด์กับทางต้นสังกัดของนักเตะได้แล้ว แต่สุดท้ายเชลซีก็ก้าวเข้ามาและมีการเกทับข้อเสนอเกินกว่าข้อเสนอของทีมเราขึ้นไปอีก 5 ล้านปอนด์จนสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวของทางไกเซโดไปครอบครองได้ด้วยค่าตัวรวม 115 ล้านปอนด์ และอีกหนึ่งเคสกรณีตัวอย่างกับในรายของทางโรเมโอราเวีย ที่ซึ่งพวกเขาก็สามารถที่จะปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นปลามันไปครอง สมัยที่เวลาดังกล่าวข้างต้นนั้นตัวของเขายังค้าแข้งอยู่กับทางนักบุญเซาแธมป์ตัน เพราะว่าในตอนนี้สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะแม้เชลซีจะพยายามตัดหน้าทีมของเราอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้กับดีลของทางเกฮีที่ซึ่งพวกเขาก็มั่นใจเสียด้วยว่าน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ หลังจากตัวของทางนักเตะก็เคยเป็นอดีตศิษย์เก่าของพวกเขาที่เป็นคนขายไปให้กับทางคริสตัลพาเลซนั่นเอง แต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นว่าตัวของทางเกฮีตอบปฏิเสธที่จะกลับไปร่วมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และยืนกรานอย่างชัดเจนเลยว่าทีมเดียวที่เขาจะยอมย้ายไปเล่นให้ก็คือทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง เชลซีมีการติดต่อทาบทามตัวของทางมาร์คเกฮีเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะ เดฟโอซีคอประบุ แต่ข้อความที่พวกเขาได้รับการตอบกลับไปก็คือมาร์คเกฮีจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับจากแนวรับขึ้นมาดูในส่วนของเกมรุกกันบ้างดีกว่า เพราะหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นมหากาพย์การย้ายทีมประจำช่วงซัมเมอร์นี้ ก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆเองก็น่าจะรับทราบกันมาโดยลำดับว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ทางนิวคาสเซิลยอมขายตัวทางอิซักมาให้กับทีมของเราหรือไม่ก็อยู่การที่ว่าพวกเขาจะหาตัวตายตัวแทนของทางนักเตะเข้ามาได้ทัน ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงไปหรือเปล่า แล้วก็อย่างที่เราน่าจะทราบกันแล้วอีกเช่นเดียวกันว่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางนิกวอลเดอร์มาเดอร์ศูนย์หน้าคนใหม่มาจากทางม้าขาวสตุตการ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยสนนราคา 80 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 69 ล้านปอนด์และนั่นก็เป็นสถิติใหม่ของนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทางนิวคาสเซิลอีกด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากเราได้เห็นเขามีการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการกับทางนิวคาสเซิลไปแล้ว แถมยังไปโผล่ที่สนามเอลแลนด์โรดเป็นพยานในเกมที่ทางนิวคาสเซิลทำได้แค่เพียงบุกไปเสมอกับทางลีดส์ยูไนเต็ด0-0เมื่อคืนนี้ แต่นักข่าวก็มีการเอาประเด็นเดียวกันนี้ไปสอบถามกับทางแม็กซ์เออร์เบิลผู้อำนวยการกีฬาคนดังของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียนั้นเป็นตัวเต็งมาโดยตลอดที่จะได้ลายเซ็นของทางโวลเตอร์มาเดอร์ไปครอบครอง แต่สุดท้ายก็เจอทางนิวคาสเซิลปาดหน้าจากการที่พวกเขามีการทุ่มข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นเข้าไป นั่นทำให้แม้ว่าทางเออร์เบิลจะไม่มีการยอมรับออกมาแบบตรงๆ แต่เขาก็เปรยเป็นนัยเลยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเขาปราชัยในดีลการแย่งตัวนักเตะให้กับทางนิวคาสเซิลก็เป็นเพราะทางฝั่งโน้นเองต้องการตัวตายตัวแทนของทางอิซัคเป็นอย่างมาก จากการที่กำลังจะปล่อยตัวนักเตะไปให้กับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ผมไม่รู้ว่านั่นเป็นการซื้อตัวแบบเชิงกลยุทธ์หรือเป็นการเสริมทัพแบบสิ้นหวัง เพราะทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าของทางนิวคาสเซิลกำลังจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลกันแน่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าไปยุ่งนะ เออร์เบิลกล่าว นั่นเป็นความจริงที่ว่ามีการจ่ายค่าตัวมหาศาลเกิดขึ้น และมันก็ยังคงจะเกิดขึ้นต่อไปที่นั่นด้วย ส่วนทีมของเราเองกำลังทำงานตามกลยุทธ์ที่เรามีการวางเอาไว้ ซึ่งก็คือการดำเนินการอย่างละเอียดรอบคอบในเชิงของด้านธุรกิจและเศรษฐกิจ เรายังจำเป็นจะต้องจัดการทีมให้มีความพร้อมที่จะประสบความสำเร็จทั้งการแข่งขันภายในประเทศ และในการแข่งขันฟุตบอลยุโรป นั่นแหละคือหน้าที่ของเรา เรามาลุยกันต่อเลยครับกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าท้ายที่สุดแล้วค่าตัวของทางนักเตะจะไปจบลงที่ตรงไหนกัน หลังจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายกระแสข่าวอย่างทางพอลจอยส์ที่ยืนยันมาโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลของเราจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวเกินกว่า 120 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็จะไปตรงกับรายงานข่าวของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคอีกหนึ่งสื่อวงในของทีมเราเอง แม้ว่ามันจะมีบางกระแสที่ระบุว่าค่าตัวอาจจะขึ้นไปแตะระดับ 130 ล้านปอนด์ได้ก็ตามที แต่แม้กระนั้นเราก็ได้เห็นการดำเนินการของฝ่ายบอร์ดบริหารของทีมเราที่มีการประชุมหารือร่วมกัน และก็มีการปลดล็อกเพดานค่าตัวของทางอิซัคขึ้นไป เพื่อเอื้อให้กับทีมงานซื้อขายนักเตะของทีมเรานำไปใช้ในการเจรจาต่อรองกับทางนิวคาสเซิลได้นั่นเอง ซึ่งล่าสุดเราก็ได้เห็นทางจอยส์มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่า ค่าตัวมันน่าจะอยู่ที่ระดับ 120 ล้านปอนด์และต่อให้เบ่งสุดๆยังไงก็จะไม่ขึ้นไปแตะถึง 130 ล้านปอนด์แน่ ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมจ่ายเงินสูงถึงระดับ 130 ล้านปอนด์สำหรับทางอเล็กซานเดอร์อิซัคนะ จอยส์ระบุ อิซัคเองต้องการที่จะย้ายมาอยู่ที่แอนฟิลด์เพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น และพวกเขาก็จะไม่มีการยื่นข้อเสนอที่ขัดแย้งกับตัวเอง โดยมีความเชื่อว่าค่าตัวที่ 120 ล้านปอนด์นั้นถือได้ว่าเป็นสนนราคาที่เหมาะสมกับนักเตะรายนี้แล้ว แล้วนอกจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นของทางพอลจอยส์เราก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่นักข่าวสายนิวคาสเซิลอย่างทางเครกโฮปของทางเดลี่เมลเอง ก็มีการออกมายืนยันตัวเลขที่ 120 ล้านปอนด์ด้วยเช่นเดียวกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวที่มีความเชื่อมโยงไปถึงความคิดเห็นของทางเครกโฮปที่เป็นนักข่าวสายนิวคาสเซิลคนหนึ่งที่เชื่อถือได้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางโฮปมีการออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นลำดับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ไล่เลียงมาตั้งแต่การที่เขาชี้ชัดเลยว่าการที่ทางลิเวอร์พูลมีการดำเนินการมาถึงจุดนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยกับบางกระแสข่าวที่มีการอ้างว่าทีมของเราจะไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ตามไปแล้ว หลังจากที่ข้อเสนอแรกที่ 110 ล้านปอนด์อย่างเป็นทางการนั้น ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับมา แต่เขากลับมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่ายังไงเสียก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามา ซึ่งจะอยู่ที่ระดับ 120 ล้านปอนด์อย่างที่ได้บอกไปแล้ว และตัวเลขนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองนั่นแหละดึงเกมมาโดยตลอด เพื่อหวังที่จะกดค่าตัวของทางอิซักลงมา และมันก็จะไปถึงจุดที่ว่าหากพวกเขามีการยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วนิวคาสเซิลจะไม่มีทางเลือกเหลืออยู่เลย นอกจากจำเป็นจะต้องตอบรับข้อเสนอจากทางยอดทีมของเมอร์ซีไซด์นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ตัวของทางโฮปก็มีการออกมาชี้แจงอีกด้วยว่าการดำเนินการดังกล่าวทั้งหมดนั้นจำเป็นจะต้องยกเครดิตไปแบบเต็มๆให้กับตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราที่ดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะ และรวมไปถึงทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่เป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องนี้อีกด้วย หากคุณคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตเป็นคนที่วางแท็กติกได้อย่างแยบยลในสนามแล้ว บางทีมันอาจจะเทียบไม่ได้เลยนะ กับการดำเนินการของทางทีมงานซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูล โฮประบุ สิ่งที่เราได้เห็นกันอยู่ก็คือกลยุทธ์ที่ถูกวางเอาไว้มาตลอดช่วงซัมเมอร์ อิซักทำหน้าที่ของเขาเรียบร้อยไปแล้ว นั่งอยู่ด้านหลังของแนวประท้วง และในตอนนี้มันถึงเวลาที่ทางลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า อย่างที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อคืนนี้ทางนิวคาสเซิลมีการลงสนามด้วยการที่พวกเขาบุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดที่สนามเอลแลนด์โรดซึ่งในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นตัวของทางอิซักไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือด้วย หลังจากทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทางฝั่งนิวคาสเซิลมีการตัดรายชื่อไม่ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมของสโมสร ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานข่าวจากสื่อในประเทศบ้านเกิดของเขาที่ประเทศสวีเดนว่าตัวของทางอีซักยังคงฝึกซ้อมอยู่ที่สนามซ้อมของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อเป็นการเรียกสภาพความฟิตของเขาเพื่อรอที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา แต่มันก็มีอีกหนึ่งกระแสข่าวออกมาที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกันเลย คราวนี้มาจากทางอินดี้ไคล่านิวส์ที่มีการชี้ชัดว่าตัวของทางอีซักนั้นไม่ได้อยู่ที่สนามซ้อมของทางนิวคาสเซิลหากแต่เขากลับไปโผล่อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองออมสเคิร์กซึ่งอยู่ในชายขอบของทางเมืองลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะย้ายไปอยู่กับทางหงส์แดงต่างหาก ข่าวเจาะพิเศษตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เราได้รับมา อเล็กซานเดอร์ อิซัคกำลังพักอยู่ในโรงแรมในเมืองของทางออมสเคิร์กระหว่างการรอโทรศัพท์ว่าข้อเสนอของเขาจะได้รับการตอบรับแล้วอินดี้ไคล่านิวโพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของพวกเขา ออมเคิร์กนั้นเป็นเมืองตลาดที่อยู่ทางตะวันตกของทางแลงคาสเชียร์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองลิเวอร์พูลขึ้นไปทางเหนือประมาณ 13 ไมล์ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางอินดี้ไคล่านิวส์เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่ามันขัดแย้งกับที่สื่อของทางประเทศบ้านเกิดของทางอิซัคที่สวีเดนรายงานข่าวออกมาเป็นคนละเรื่องกันเลย ดังนั้นความจริงจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเพราะตัวของทางอิซัคคงไม่สามารถที่จะไปโผล่อยู่ในสองที่ในเวลาเดียวกันได้ แต่ข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่เรารับทราบก็คือ ตัวของทางนักเตะเตรียมความพร้อมมากๆสำหรับการย้ายไปสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในตัวของมันเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ